เคลียร์ดินตรงนี้ไปไว้ข้างหลังพูน คลองมันน้อยก็เลยเคลียร์ออก เคลียร์ออกจ้าเคลียร์ออก ระวังสายยางนะ ระวังท่อประปาเด้อ ตักเลิกหลายมันจะเป็นท่อประปา เคลียร์ดินเคลียร์พื้นที่ ลอกคลองทำคลอง นั่นเห็นบ่ว้าว สายน้ำรุดแล้ว กูว่าแล้ว กูว่าล่ะ กูว่าระวังสายน้ำสายน้ำนั่น เข้ามาตั้งลง สายน้ำหลุดนั่น ว่าระวังระวังบาดนี่พี่น้องเอ้ยถือพอน้ำแตกไหลจากจากบาด ลงมาเห็ดเลย ท่อแตกแล้วบาดนี้พี่น้อง ไหลจากๆแล้วบาดนี้ โอ้ย สวย